โมนิฟายมาใหม่บ่ โอ้ เขาท่าแถววะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กันทยาจะพามาเบิงป่ามันพี่น้อง รถไถน้อย ร่องมันพี่น้อง ร่องมัน ร่องมันเทศ
สมัยก่อนก็มาทำรุ่นมันนี่ล่ะ
คราวนี้เราก็มาทำอันนี้ได้เด้คราวนี้
ได้
มาเสียหญ้าเนาะ
จะมาจั่วไอ้นี่มันก่อน
ทำแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเห็นไหมนี่ ตอนนี้มันงามน่าดูเลยเนี่ย มันอากาศมันแตกออก
หนักบ่บอย ฮะ หนักบ่
บ่หนักเลย เดี๋ยวอย่าไป อย่าไป
เอา
แค่อันใหญ่บ่
ช็อตผาน
แล้วค่อยมานี่ใหม่ แต่ก่อนเอาไปพรวนร่องอ้อยเด้
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามกันทยาในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ